สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ วันนี้อยู่ในหมวดของโย อี วี นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับที่ได้มาเจอนะครับ รถอ่า segment ใกล้เคียงกันนะครับ หลายคนก็สงสัยกันมาว่าขนาดเอ่ยความใหญ่ความยาวมันใกล้เคียงกันรุ่นไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมเอ่อ เอา รถมาจอดนะครับ แล้วเจอโชคดีเจอรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ X วัน นะครับ มีคนหลายคนถามกันมาครับ ระหว่าง byd Atto ทรี นะครับ X วัน หรือว่า เอช อาร์ วี ตัวไหนใหญ่กว่ากันนะครับ ตัวไหนเล็กกว่ากันนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเจอนะฮะ มิติตัวถังเท่าที่ผมดูนะครับ ก็ byd นะครับ ก็จะใหญ่ ใหญ่กว่านะครับ กว้างกว่านั่นเองนะครับ ความยาวความยาวก็ถ้าจอดสุดทางก็ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ ขนาดถ้าด้วยสายตานะครับ ก็ เจ้าตัว W นะครับ เอ่อ X วัน X วัน นี่ก็จะเล็กกว่านะครับ ถ้าเทียบเทียบกันนะครับ X วัน เล็กกว่านะครับ อันนี้มุมมองด้านหน้านะฮะ ความสูงจะเห็นได้จากหลังคานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ จากหลังคาก็ ถ้าความสูงนะครับของ ด้านข้างแล้วกัน เราก็จะเห็น สูงก็หน่อยเดียวครับ สูงก็หน่อยเดียวไม่มากนะครับ แบบเดิมๆแล้วเห็นหลังคาโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ byd จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับผม ส่วน อุ้ย ส่วนความ ส่วนความยาวนะครับ ก็ ไม่มากครับไม่มาก ยาวกันไม่มากครับ เล็กน้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของรถคันนี้นะครับ ก็ขออภัยถ้าเกิดไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้านะฮะ ก็ นะครับผม ก็จะให้ดูนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ แล้ว รถมันเยอะอยู่ จะเห็นไกลๆนะครับ มุมไกลๆนะฮะ โอเค ก็เอาไว้สำหรับคนสงสัยนะครับ อันไหนใหญ่กว่ากันเล็กกว่ากันนะครับผม โอเคนะครับ